สวัสดีครับผมลุงนอนนาคร
สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีค่
ับ
นอนนา
ะหวัดดีหวัดดีหวัดดีสุขุทุกคนเออพ้อกันอีกแล้วเนาะวันนี้เนาะ
มา
งานคล่องขึ้นเดี๋ยวนี้
อืม
โค้งสุดท้ายนะครับ ต้องมาให้ไร เอฟ ซี บอกว่าบุ้ยท่านอันบุ้ยนี่ผมว่า
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี ว่าแอดเอ้ยยังไงกะถ้าโค้งสุดท้ายลุงนอนนาคือเก่ารออยู่เด้อว่าสั่นสองสองงวดที่ผ่านมาที่ที่ลงคลิปให้เพิ่นเบิ่งเนาะผู้จับถือกระถือเนาะลุงสองซีซีซีงวดแรก
อืมแม่นแม่น
งวดร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบที่ออกหาหนึ่งบ่ได้ลง
อืม
และ
เพราะว่ามันบ่แน่ใจงวดนั้นน่ะก็เลยว่าก็เลยบอกว่าบ่ให้ลง
ครับ วันนั้นมาแน่ใจก็เลยบ่ได้ลง
อืม
ครับ
ร้อยห้าสิบมันก็ถืออยู่ตัว
อืมลุลุงนั่นน่านี่ล่ะว่าบอกว่าบ่ให้ลง
เอาก็ถือตัว ครับ
อันร้อยห้าสิบน่ะ
อืม
มันนั่นจักมันเลขอีหยังว่าให้ร้อยห้าสิบก็เลยบ่ให้ลง
ร้อยห้าสิบ
อืม
ก็หนึ่งหาศูนย์กับศูนย์หนึ่งหาหาหนึ่งหนึ่งหาก็จบทนตัวเนาะ
ก็จะก็ก็จะว่าเขาเจ้าถือหาหนึ่ง
อืม
หนึ่งหารล่ะ
ครับล่าสุดยังมาอีกเมืองหนึ่งนี่สองสี่ฮะนะ
อืม
อืมออกหนึ่งสี่
ออกหนึ่งสี่คือเก่ามาบ่ไปใส่เรียกอยู่แต่น้ำมูนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ต่องวดนะลุงอันเอียงก็อันที่เพิ่นเอาเตามาให้
อืมเขาเอาเต่ามาให้เต่ามาให้แต่ว่าให้แต่ภาษาอังกฤษ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ ว่าซั่นอยู่หลังเต่าแดงจึงคืงอยู่
สามตัวแดงจึงคึงอยู่หลังเตา
สามตัวนั่นจักสิตีว่าจังได
F
ลุงก็บ่รู้คือกันเอฟ
B I
บี ไอ มันเป็นภาษาอังกฤษของกุละประเทศนอกเขากุละ
ครับ
เต่าต่าง
ตำรวจ
เอฟบีไอ
ประเทศซั้นบ่
อเมริกา
อืม
ครับ
เต่าไทยนี่ล่ะแต่ว่ามันนั่นเขียนไว้มันเป็นภาษาอังกฤษของ
อันนี้คือตอนวันถึงวันที่แล้ว
อันนี้ต่องวดครับ
ต่องวดที่แรกที่แรก
เอฟบีไอนี่ต่องวด
เอฟบีไอ
ฝันที่แรกที่แรกอืม
แมน
เอฟ บี ไอ มันตีเป็นหยังไงมันมันตีว่าไง
รึเต่าตำรวจบ่รึจั่งใด
ก็
มันก็แบบว่า เอฟ บี ไอ มันคือเป็นของพวกตำรวจ
อืม
ตำรวจ
ครับ ผมก็เลยไป search ใน Google
อืม เออ
search เอฟ บี ไอ มาปุ๊บ มันปลื้มขึ้นมา เอฟ บี ไอ หนึ่งเก้าหนึ่งพะนะ
เออ
แน่
แม่นบ่
แมน
เออ
ตำรวจตัว
แมนมันก็เป็น
เออเอฟ
เอฟ บีไอ
มัน
เออ
มันก็เป็นของพวกตำรวจเรื่องนี้
เออ
เอฟ บีไอ
แม่นแล้ว
ครับ
ตำรวจ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เอฟ บี ไอ หนึ่งเก้าหนึ่งพะนะ
เอฟบี
ว่าอย่าเผลอเด้
F เอฟ บีไอ
ครับ
อ
คือ เอฟ บี ไอนี่คือพวกเขาพวกเขาอันพวกตำรวจ
เลขหาบที่หันน่ะ
ครับ
อืม
อืม
เอฟ บี ไอ มันก็มาสั่นละ
ครับ
ฝันฝันต่องวด
บัดนี้แต่ว่ามื้อนั้นตีกับลุง
อืมตีตี
ที่ตีลงคลิปที่ตีแล้วผมเอาไปเว้าลงคลิปนะ
เออ
อ่า นับตัวอักษรนะลุงเนาะ
นับตัวอักษร
นับว่าตัว F นี่เป็นตัวลำดับที่เท่าไหร่
หก
อืม
ครับ แล้วก็ตัว
B
B เป็นตัวลำดับที่เท่าไหร่
อืม เออ
สอง
แล้วก็ตัวตัว I
เออ
ครับเป็นตัวลำดับที่เท่าไหร่
อืม
ผมก็เลยลงไปหกสองเก้า
อันนี้
นั่น
เออ
บอกมันเป็นจั่งซั้นติ
แม่นตัวข้อยไล่เบิ่ง
อันอัน
ครับ
อยู่ว่าหั้น
อันนี้เฮาไล่เฮาไล่ตามบ้านเฮา
ครับ
อ๋อ
เลขบ้านเฮา
ครับ
อ่า
เลขบ้านเขานั่นมันก็หนึ่งสองอันก็ A B C น่ะ
หนึ่ง เก้าหนึ่งคือเก่า
อืม
ของเขาน่ะอืม
ครับ
อืม
แต่มันเป็นของ เอฟ บี ไอ เป็นของตำรวจ
อืม
ตำรวจพวกหยังเขาหน่วยสืบสวน
หน่วยสืบสวนกลางเขา
สืบสวนกลางของเขา
ครับประเทศประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม แดงจึงเครื่องอยู่หลังเตา นี่นะ
สิเป็นตัวเลขก็ว่าเป็นนี่เป็น เอฟบี
สิเออสิว่าเป็นหนึ่งสองสามมันก็ว่าเป็นให้
ไอ
อืม
<laughs>
มันมาให้ยังสั้นล่ะ
อืมให้เป็น
<coughs> อืม
อืม
ปริศนา
แต่ว่าเต่านี่ก็ตีเป็นได้ทั้งสี่ทั้งเจ็ดด้วยกันเด้
ก็ก็แล้วแต่
อืม
อืม
บาทนี้จังสี่ที่บาทนี้หลังจากผมลงคลิปไปแล้ว
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์มาวางสี่ได้ลุง
อืม
ตัวอักษรนั่นตัว F เนี่ยถ้าหันหลังกลับปุ๊บกลายเป็นเลขเจ็ด
เออ
เออ
ทันที
แม่น
ตัว B ถ้าเบิ้งเครื่องเดียวเป็นเลขสาม
เลขสาม
อืม
เออ
แต่ถ้าเบิ้งเต็มๆเป็นเลขแปดก็ได้นั่น
เออ
อ่านั่นเป็นไป
I นี่เที่ยงที่ลี่นี่คือ
หนึ่ง
เลขหนึ่ง
อืม
เอฟ ซี ตีเจ็ดแปดหนึ่ง
อืมเอ
<laughs>
อเนี่ยมันมัน
โอ้ยอันนี้ส่งคือดิดิ
คืออยู่ดิ
อันนี้อันนี้มันก็เป็นไปได้อะแบบว่าปริศนามันสิหมุนกลับ
ครับ
อ่า
อันนี้ก็เอานี่ล่ะ
ก็เป็นไม่ได้คือกัน
ก็เป็นไปได้คือกัน
เป็นไปได้คือกัน
ครับ
แต่ว่าอย่าถิ่ม
อืม
ครับ
อย่าถิ่มตัวนี้นะแบบว่าให้รู้จักหลายๆคนให้ตีเอา
ครับ ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้มาจั่งซั่นล่ะซุ่มเขาซุ่มเขาเจ้าเพิ่นให้มาน่ะ
เพิ่นมาให้ตรงๆครับ
เพิ่นบ่ให้ตรงๆอืม
โอ้ยให้ก็ให้แปลยากเพราะเราอยู่ประเทศไทยให้ภาษาอังกฤษบัดนี้
แม่นเอาผู้ปองของเฮาก็มี
แม่นอยู่
เออผู้เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นปองของเฮาก็มี
โพดเสวยพญาเต่านี่ก็ได้
อืมก็นั่นล่ะแล้วก็ต่อมาวันศีล
<laughs> ครับ
ก็มาฝันว่าได้จับปลาจับปลามีตั้งแต่ปลาดุกล้วน
แน่
ฝันตรงกันเป๊ะเลยครับ
ๆอืม
หลวงพี่นิรุต
มาทาง เอฟบี ไอ แล้วดิบัด
เออ มัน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 เพิ่นมาให้ต่องวดมาคือ หลังจากที่ฝันนั้นมาแล้ว มาเลาะวันศีลนี่ก่อนสิฮอดวันศีลก็ฝันอีก นี่ล่ะ ได้จับปลาดุกเนี่ย
จับปลาดุกมีแต่ปลาดุกอ้อยต้อย
อืม มีแต่ปลาดุกบ่มีปลาอื่นแจ่ม
อืมคือแปดคักแปดแน่ถึง
อืม จับไปใส่จับไปใส่จับไปใส่ก็ถือแต่ปลาดุก
นั่น
มันก็สิบ่ถูกเอฟ
อืม
บี ไอ อีหลีบ่อ่า
มาเอาคันเขาเจ้าตีมาสั่นมันก็เป็นตัวเดียวกัน
อืม
อืม
ครับ
บัดต่อมาวันศีลที่แล้วหันบาดนี้ก็ฝันว่าได้จับปลาคอใหญ่บาด
นั่น
แน่บางน้อยกระทงเนี่ยบ่ลุง
วันเพ็ญเดือนสิบสองนี่แม่นบ่ครับ
มื้อวันศีลน่ะโลดอ่ะมื้อวันศีลนี่ล่ะ
อืมมันเป็นๆน่ะนะ
เออ
ศีลนี่ล่ะเออนั่นล่ะ
บาทนี้บ่แม่นปลาดุกแล้วบาดนี้ปลาคอใหญ่
บาดนี่ปลาคอบาดนี่งวดว่าจับปลาดุกมันสิเป็นแปดเพิ่นบอกแปดบ่ซั่นเด้
ครับ อ๋อ
แปดเพราะว่าแปดล้วนๆบ่ซั่นเด้แปดตัวเดียวโคโลบ่ซั่นเด้
ครับ อืม
บาดนี้ต่อมาเดี๋ยวค่อยมาให้เจ็ดซั่นบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้ว่าจับปลาคอตัวใหญ่ๆเนี่ย
ได้ได้จักโตครับ
ตัวเดียวโคโลเนี่ยว่าห่วยบ่มีตัวสองตัวสามนี่ล่ะ
โอ้ ย ปัดโธ่มีแต่ปลาคอ
เออ
เอาบ่แม่นมีแต่ปลาคอตัวคอตัวเดียวโคโลบักใหญ่เลย
มัน เออมันมันมาจังซี่ล่ะมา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 ก็คือ เรียงเรียงกันจังซี่ล่ะรถ
ครับ
บ่ให้ว่าขึ้นขึ้นลงลง
อืม โอ้ลุงคิดว่าปลาดุกนี่คือแปดแท้ๆล่ะ
แปดแท้ๆล่ะ
ครับ แต่ว่าปลาค่อนี่
ในใจพอได้เจ็ดคักๆเจ็ดคักๆแต่บางคนก็สิตีไปแปดไป
เจ็ดคักๆ อืม โอ้ มีเหตุผลอยู่ดิ เอฟ บี ไอ นี่ขั้นตามความหมายที่ อ่า ผมกับลุงตีกันไว้ตอนแรก หกสองเก้า นี่สิบ่มาในแนวทางเดียวกับความฝันต่อมาแต่ถ้าตามที่
อืม เออ อืม
เอฟ ซี เพิ่นแปล
เออ
เจ็ดแปดหนึ่ง นี่มาทางเดียวกันเด้
เออมาทางเดียวกันเบิดอืม
โอ้
อืม
เอฟ ซี คือฉลาดคักแท้
เออ
เก่งกว่าไทเฮาแต่ตัวอย่างนี้เพิ่นน่ะ
กะดันล่ะก็จะว่า
อ่า
อยากให้ตีเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
อืม อ่า เดี๋ยวผมเขียนวงเล็บไว้ก่อนเนาะ โอ้ แต่ว่าที่เท็จแน่ๆคือลุงตี ตีเจ็ดแปด
ตีเจ็ดแปดตี
เพราะว่าปลาดุกตก
ตีเออตีแปดเจ็ดเจ็ดแปดเออแปดเจ็ด
ตีแปดเจ็ดตีแปดเจ็ด เนาะ ตีแปดเจ็ด
อืมแปดเจ็ดตีลุงน้อยหน้าตีแปดเจ็ดเท่านั้นล่ะ
ครับลุงเรานาตีแปดเจ็ด
จักจักสิแมนบ่แมน
ครับ
คือตีไปตามที่เจ้าของ
เจ้าของคิด
เจ้าของคิด
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาบอกเป็นจังซี่แหละปริศนาจังซี่ล่ะ
ครับ
คันบ่บอกเป็นตัวก็บ่ถูกก็บ่เอา
อืม ครับ
จักสิว่าจังได๋อืมบอกเป็นตัวร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบก็บ่ซื้อซื้อแต่ห้าศูนย์
<laughs>
อันผู้อันผู้ไปซื้อเขาเจ้าบอกว่าเอาคือบอกแหน่สิบห้าครับบ่เพิ่นเขียนมาจังซี่ก็ว่าซั่นอืมเจ้าของมือหวยก็ได้
ว่าว่าสองสี่น่ะตีเที่ยวสองสี่ออก
บัด เออ
บ่
สี่
เออ
งวดหนึ่งห้าศูนย์
สี่น่ะ บ่เออแม่นอยู่
งวดหนึ่งห้าศูนย์น่ะ ไปซื้อห้าศูนย์ ซื้อหนึ่งห้าศูนย์สามโต
อ่า
ซื้อสามตัว
แล้วก็ซื้อห้าศูนย์
อ่า
ผู้เขาขายเขาจะเลยว่า เอ้า สิบห้าเจ้าคือบ่เอา บ่ เขาเขียนมาจังสี่
เออ
<laughs>
มันก็เลยนั่นล่ะก็มันก็เลยบ่ถูก
อ่า
ครับ
มันก็เลยออกสิบห้า
อืม
เขามาบอกสามเที่ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบว่าซั่นก็บ่เอา
เอา บาทนี่แปลความฝันนะครับ
อืม
เฮาพ่อจะมองออกแล้วล่ะ บาทนี้ว่า เอฟบี
อืม
ไอ คืออะไร
อ่า
อืม
นะครับ หกสองเก้า นี่บ่แม่นแล้ว
อ่า
อืม
หกสองเก้า นี่คือสิแม่นอยู่กับบ่จักอันนี้ยังบ่ฮู้
ก็สิแม่นบ่จักเขาบ่ฮู้
เอาแนมแนมไปหาละ
<laughs> ครับ
อืมเขา
เอาให้เพิ่น
นะ
บ่ฮู้
แนมแนมไปหาละเออ
ครับเนาะ บาทนี้
ขอให้ พากันพิจารณาเบิ่ง
อืม
จับปลาปลาดุกลุงหน้าตีเป็นแปด คิดว่าเพิ่นเอาเลขแปดมาให้
อืม
ปลาคอหรือปลาช่อนตัวใหญ่ๆนี่ ตีเป็นเจ็ด เพราะว่ามีเจ็ด
ก็แม่น
อืม
ก็เลยตีแปดเจ็ด
อืม
เออ
ตีทบกันสองฝันเลย
อืม
นะครับ บาดนี้ บ่ตีมือบ่ครับ มือเป็นห้าดิ เป็นห้าแปดได้บ่
ให้เตียวซะ
โอ้ ให้ตีเอาซะ
เออให้เตียวซะให้ตีเป็นสองตัวเท่านี้ล่ะ
ครับ
ผู้สิตีเป็นสามตัวก็เอามือใส่ก็บ่ว่า
อืม เสียบมือใส่ก็บ่ว่าเนาะ
ก็บ่ว่า อันนี้น่ะก็บ่ว่า
ครับ
อืมสิเอาหาเอาหยังใส่ก็แล้วแต่
ครับ
อันนั้นก็บ่ลุงนอนนาก็บ่ถนัดทางนี้ดอก
ครับ เอากระสังคนไม่โลกสิตีให้แปดห้าอีกตัวหนึ่งเด้อ
ก็ก็เออก็เสียวเออ
มันสิได้หลายตัวตืมกัน
เออ เออหลายตัวตื้มกันบาดนี้
ข้างสี
<laughs>
อืม
ปานนั่นอยากได้แขนแขนตัวเดียวยังไป
อืม
บ่บ่ บ่แม่นจั่งซั้นนี่ครับ ปลาดงเฮงคือ
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ย เวลาฝันว่าได้จับปลาเนี่ย
มือเป็นหา
เขาต้องมือลำนั่นนั่นนั่น
มือเป็นห้า บางเทื่อมันก็ออกเจ็ดแปด
มือ
บางเทื่อมันก็ออกห้าแปด
อ่า
เออนี่ล่ะมันมันสั่นล่ะหาลางเที่
ครับ
อ่า
ยก็อย่าไปทิ่มว่ามือมือเฮาจับปลา
อ่า
ทิ่มมองข้ามบ่ได้
อืมเพราะฉะนั้นเราก็
อืม
อืม
อ่า เตือน เอฟ ซี ไว้จักหน่อย
อืม
บาดนี้เฮาให้ไปจั่งซี้นี่ ถ้าผู้เพิ่นมักนี่ แม่นเฮาบ่บอกเพิ่นก็จับ
อืม เพิ่นก็จับใส่
ครับ
อืม
ถ้าผู้บ่มักเฮาบอกไปเพิ่นก็บ่เอาคือเก่า
มันก็บ่เอาคือเก่า
อืมก็นั่นล่ะ
ครับผม
คือรุ่นว่าหน้าไปซื้อนี่หนึ่งหาหนึ่งบ่เอาแล้ว
อืม
<laughs>
<laughs> ผู้ผู้สิขายให้อยู่ก็ยังบ่เอาอยู่ติอืม
อันนี้คือฝันคืน คืนวันก่อนวันพระ แล้วก็ฝันคืนวันพระ ต่อกันเลย
สามฝันนี่หั่น
ต่อกัน
ต่อกันเลย
อืม
อันปลาเก็ดนี่
นะ โอ
ป้ลาขาวนี่
ยัง
มันมันก็อันเดียวกันคือเก่า
โอ้ยังมีอีกฝันหนึ่งยังมีอีกฝันหนึ่ง
มันก็ตัวเดียวกันคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
อืม
หลังจากที่ตีแปดเจ็ดแล้ว
อืม
บาดนี้บาดนี้มาฝัน
อืม
บาดนี้ตีเลขแปดเจ็ดแล้วมาฝัน
อืม คือลุงนอนนาฝันแล้ว
ไปหยิบลอตเตอรี่อ่า
ตีได้แปดเจ็ด
ครับ
ก็เลยไปซื้อหวยมา
อ่าอืม
ก็เลยมาฝันว่าได้ปลานี่เนี่ยไปกลางม่องได้ตั้งแต่ปลาขาว
ครับ
ก็เป็นเก็ดคือเก่า
ปลาขาว
ปลา
ได้หลายอีหลีปลาขาวพวกปลาขาวปลาติดม่องนะ
ปลาขาว ครับซุมปลาขาวปลาตะพอกตะเพียน
ปลาติดม่องซุ่มตัวใหญ่น่ะ
ปลาอิหยังจั่งซี้บ่ครับ
เออ บ่มีตัวน้อยดิ
ให้คัน
บุ้ย
ตัว
รายการนั้นเนี่ย
ตัวใหญ่ๆจังซี่ล่ะ
ให้คันรายการนั้นเนี่ย
ขันอยู่ใกล้ๆแน่อย่าขันอยู่ไกลหลาย
ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวใดมา
ก็ซื้อแปดเจ็ดนี่แหล้ว
เอาก็นี่ล่ะ
อืม
ซื้อแปดเจ็ดนี่บ่
เออแปดเจ็ดนี่ล่ะ
เพราะว่าบ่ได้ฟังน้ำมูลตั้งแต่ที่แรก
เบิ่งดู
แต่นี่แปดเจ็ดบัดนี้ได้มาฝัน
งืดเด้
ไปใส่ม่องได้ป่าหลายๆ
อืม
อืม
โอ
ได้ปลาหลาย้ๆ
ยอยู่อิงติ่งแล้ว
หรือเพิ่นหรือเพิ่นสิให้ปลาซุ่มปลาซุ่มนี่สิเป็นหนึ่งบ่ซั่นนี่คือคือมันสิเลี่ยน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 กันไปมันสิเป็นตัวนี้บ่ซั่นนี่เนี่ย
อืม
เนี่ยใส่ม่องได้ป่าหลายก็มีแต่เท่านั้นแหล้ว
เออ
โอ้ ซุมปลาขาวปลานั่นสิตีเป็นหนึ่งบ่
เออซุ่มปลาขาวไปตีว่าว่าสิตีเป็นหนึ่ง
ว่าซั่นบ่
มาป่าน้อยน่ะ
มันแม่นบ่เท่าล่ะเออว่าปลาน้อย
ก็ เอฟ บี ไอเนี่ย
มันบ่ใหญ่คือปลาคอปลาดุกเนาะปลาขาวรุ่นปลามือนี่ล่ะ
อ่า
โอ้บ่น้อยเด้อตัวใหญ่ปานนั้น
อืม ว่ากันเอา
เพี้ย
คันปลาขาวซุ่มเป็นตัวฝ่ามือนี่
ครับ อืม
คันผมตีเนี่ยผมตีใส่ซีอย่างเดียวเลย
อืม
แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็ตีเจ็ดคือเก่าล่ะปลามีเจ็ด
เจ็ดคือเก่า
ครับเฮ้ยสิเจ็ดแปดเจ็ดเป็นซั่นถ้าสามตัวดิ
อืม
แต่บ่แบบว่าฝันมันคือฝันฝันต่องวดต่องวดไปเด้ออันสุดท้ายนี่มันซื้อเลขถูกแล้วบ่ซั่นนี่
อ๋อ
ความหมาย
เป็นหยังคือได้หลายแถบปลา
เออเป็นหยังคือได้แต่ปลาน่ะ
ครับ
ซื้อเลขมามันถึกแล้วหั่นน่ะ
นั่นละ
นั่นล่ะ
ครับอืมโอ้ปลาถึกปลาถึกมอง
แล้วมาย้ำ
นั่น
แม่น
เออ
ตัว
ปลาถึกมอง
ปลาถึกมอง
อือ
นั่นถึกแล้วเถอะว่าโอ้ย
เออเท่านี้ละ
อืม
อย่าอย่าบอกแห้งหลายเดี๋ยว
เออ
เอฟซี
อืม
มันดีใจขึ้นน้ำ
อืม
<laughs> บ่มันไปทื่นเอาทื่นเอา
เออ
เว้ยว่าสิให้ลืมแล้วก็ยังบ่ลืมเนาะยังมานั่นอยู่เนาะยังว่า
เออ ห่วยแนมอยู่ดิเดี๋ยวนี้แนมอยู่ดิแนมอยู่มายามใดแนมอยู่อยู่
ทบทวนอยู่เนาะอืม อืมขึ้น
เดี๋ยวเด้อบาทนี้เนาะ
บ้านหน้าบ่ว่า
นี่ล่ะขึ้น
นี่ก็มันแปด
บาทนี้
ขึ้นสุดท้าย
เจ็ดนี่แล้วเนาะ
ผมก็สิ
ขึ้นสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่ล่ะ
ปลาถือม่วง นั่นตัวไปเอาลอตเตอรี่มาไว้แล้วฝันว่าไปกลางมองได้ปลามันก็แม่น
ไปซื้อมาแล้วก็เลยเป็นหยังคือฝันได้ เป็นหยังคือฝันมาเกี่ยวแต่กับป่าป่าป่านี่สินี่
สามฟันผุนติ
ครับ
อืมตามฝันนี่
ปลาและปลา
ปลาและปลาปลาปลา
อืม
เอาบาทนี้โซ่ตัวเลขแล้วบาทนี้นี่ครับผมให้ว่ากับฝันแรกสามตัวแดงจังคืงมาทางเดียวกันแล้วล่ะ
อืม
นะครับส่งสิไปเป็นที่ เอฟ ซี เพิ่นแปรพุ่นล่ะเจ็ดแปดหนึ่งพุ่นล่ะค่ะว่ากันไปแล้วก็ได้เพราะว่าลุงน้องหน้ามาตีจากความฝันที่จับได้ได้จับปลา
อ่า
หลายๆรอบนี่จับสองขึ้นซ้อนขึ้นแรกจับปลาดุกเพิ่นว่าเป็นเลขแปดตัวเดียวขึ้นที่สองมาจับปลาคอเพิ่นว่าเป็นเลขเจ็ดก็เลยตีแปดเจ็ดนะครับหลังจากไปได้ลอตเตอรี่มาแล้วใบสองใบ
โอ้ย
ก็มาฝันว่าป่าถือกม่องแล้ว
ไปยังว่า
อืม
หลายหลายว่าซั่น
บ่แม่นเมาหรอกเจ้าของบ่สบายปวดหัวตั้งแต่ตั้งแต่มื้อไปขึ้นเฮียนมาพุ่น
ครับจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
จนว่าบ่ได้ไปลอยกระทง
เอากล้องใส่ยายอูน้ำแน่
อันว่าอันสีถามมาบ่ได้ฝันหยังดอกไพ่
เดี๋ยวเอาอันนี้เอาใส่จอของเอ่ออหย่างก็ล่ะ เจ อู เนาะครับเนาะพิจารณาเด้อครับผมหกสองเก้านี่คือนับลำดับตัวอักษรนะครับเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิตีจังไดเห็นเป็นตัวภาษาอังกฤษสามตัวแดงจึงครึ่งฝันแรกที่อยู่เตานะครับแต่ว่าอย่าลืมเด้อเตาเป็น C
แม่น
อืม
นะครับปลาขาวนี่ปกติผมตีผมตี C
เส้นหน่อยก็ตีเป็น
นะครับ
อ่า
สี่เตา
อืมเพิ่นสิตี
อ่า
ให้ให้
C เป็น C เจ็ดแปด C แปดเจ็ดกับบ่จักคือกัน
เอาสิบ่เอาลงสี่เจ็ดอีกบ่
อืม สี่เจ็ดแปด
C เจ็ดแปด C แปดเจ็ดกับบ่จักเนาะ
สี่เจ็ดเออ
เตาก็เป็นเจ็ด
เอาลงสามตัวให้เพื่อนอีกนะ
บ่ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะ
นั่นละ
บ่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิไป
เออ
พิจารณาเอาดอก เพิ่นสิไปพิจารณาเอาดอก
ครับ
อืมนี่เลยไข่เออเอฟซี
เรื่องตัวใด
สองตูน
ป้าดวงเฮงสิเติมให้อีกค่ะ สี่เจ็ดแปดค่ะ
<laughs>
สี่เจ็ดแปดแต่ว่าบ่เขียนแต่ว่าเว้าให้ค่ะป้าดวงเฮง
เอา
ตีให้นำค่ะอ้าวบาดนี้
บาดนี้ก็ ชัดเจนเนาะบาดนี้เนาะชัดเจนแล้วคือสิบ่มีโค้งสุดท้ายมากไปกว่านี้แล้วล่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็
ชัดเจน
เพราะว่า
วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับอีกสองมื้อ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วล่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วล่ะโค้งสุดท้ายแล้วล่ะก็คือนั่นล่ะเตียว
ครับ
มันสิแม่นบ่แม่นก็ขึ้นอยู่กับความฝันแม่นหรือบ่แม่นหรือเพิ่นสิมาตั๋วก็บ่รู้
ครับ
อันนี้เพราะว่าเพิ่นให้มาหลายเที่ยแล้วก็เอาบ่ได้จักเที่ย
แต่ว่าเพิ่นมาสามรอบก่อนหน้านั้นเพิ่นบ่ได้ตัวจักงวดติ
ก็ก็นั่นล่ะก็เพิ่นเพิ่นบ่ตั๋วดอก
ครับ ครับ
ตัวเพิ่นในใจ
แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
เฮาเอาบ่ถูก
ในใจลุงนนหน้าว่าเพิ่นสิมาตั๋วบ่ซั่นเดะคือว่าฝันไปไปจังซี่เพิ่นเป็นหยังคือบ่มาออกเป็นตัว
อ๋อ
เพิ่นบ่ตัวดอก
คือเก่านะ
แต่ว่าเฮาเอา
เพิ่นให้ตรงๆ
อืม
บ่เป็นซื่อๆอี
บ่ได้ตัว
ก็
อืม
ให้เฮาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ก็บ่ก็บ่รู้คือกัน อันนี้นะเพราะว่ามันมันแนวแนวบ่มีหากเนาะ
เพิ่น
ครับผมแม่นแม่นแม่น
ก็คือว่าน่ะมันก็ มันลอยๆๆๆไปจักเขาสิให้มันออกตัวใดเฮาก็บ่รู้นำคือกัน
ครับ ดักถูกก็ถูก
เออ ดักถือก็ถือ
คือจั่งไปกลางมองโอ๊ย
ดักถึกแล้วดิ
มันมัน
ถ้าแม่น
<laughs> ถึงมองบ่
ถ้าแม่นเออถ้าถ้าแม่นเฮาเขียน
ถึงว่างแล้วนี่ป่าถึงว่างแล้วนี่อย่างนี้นะ
ถ้าแม่นเฮาเขียนเอาให้มันออกน่ะได้คือจังอันนั้นน่ะมันแม่นอยู่เสี่ยวเป๊ะเป๊ะเป๊ะสามตัวโลก็ได้
ครับ เออ
อืม
อืม
อันนี้เราซื้อตัวใดเขาหมุนหนีบ่
เออเฮาซื้อตัวใดเขาหมุนหนีแต่หาลางเที่ย
บาทนี้ละบาทสิได้บาทวันที่หนึ่งนี่ละเพิ่นสิได้
หาลางเที่ยก็ไปทุ่มเลขดังซะ
ให้กินปีใหม่
ครับ อืม แต่
เออ
เพิ่นสิให้กินปีใหม่อยู่
ว่าคือแล้วล่ะปาดปาดถูกมองแล้วคืออยู่
คือจังสองสี่ออกหนึ่งสี่จังซี่ก็
ครับ
อืม
ไปทุ่มเลขดังเขาซะหนึ่งสี่จังซี่ล่ะ
ครับ จั่งใดลุงก็
อืม
ลอตเตอรี่ก็ไปหาไว้อีกแหน่เด้อครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ล่ะหาไว้โลด คิดว่าดวงน่ะมันมาแล้ว แต่ว่ายังยังเอาบ่ทันได้
เอาว่าอันใดมันคือจังใดมันเหมือนมันค่ามันค่าอีหยังซั่น <coughs>
คือ คือจั่ง บ่ คือหนูนี่มันมีสองสามแปวแม่นบ่
อืม
บัดนี้เจ้าของก็เอาแต่รูทางหน้ามันบ่ไปเอาแปวมันบัดนี้มันก็แล่นออกแปวอะนะ
อืม
หายลงทางผีมันออกทางฝุ่นทั้งหมด
ประมาณนั้น เออ มันแล่นออกแปวของบ่อุดแปวมันไว้นั่นเด้
อ่า
อุดแปวมันไว้นำแหน่แหม อันนี้หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์อีหลี
<laughs>
อืม
เอาก็ชัดเจนนะครับสำหรับตัวเลขของสุดท้ายของลุงนอนนาครับผม
อืม
เออแค่แค่นี้ล่ะแค่นี้ล่ะลุงก็มีแค่
มื้อนี้ก็สรุปกวนลุงซ้ำนี่ครับผม
อ่า
นี้ล่ะ
คร
จ้าสัวัสดีค่ะ
บขอบคุณหลาย ๆ ครับผ ม
อ่าๆๆ
อืม